มหาศิลปินในดวงใจคนนี้ต้องบอกว่าเดือดมากมากบอกเลย ดูให้ดีเลย พูดหยาบไหมถามจริง
พูดกับเพื่อนพูดยี่มึงไม่ทำวะ แทงดิเออ มึงเล่นกากเลยเฮียเออมึงทำเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงพอแล้วมึงอะพอได้แล้วตอนตอนนี้มึงพอได้แล้วเขาชอบดู bad bad เหรอ
แต่จริงๆเขาก็แบดด้วย
เออ
เออ
เดี๋ยวพี่พาไปแดนสามแดนสี่มีเยอะเลย
ว้าว เป็นไง
ว้าวว้าวคืออะไร รู้ไหมเนี่ยแดนสามแดนสี่คืออะไร
ไม่รู้อะยังไงอะ
ในคุกไง
เฮ้ย ใจเย็น
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา
ฮัลโหล Sing with me ร้องกับซีครับ มหาศิลปินในดวงใจคนนี้ต้องบอกว่าเดือดมากมากบอกเลย ดูให้ดีเลย แต่ว่าเนี่ยนั่งรออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่มาสักทีเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ด
โหแรงอะ แรี งอะทำไมแรง
ขอต้อนรับแขกรับเชิญเราด้วยครับ น้องเบียร์
อันนี้เบียร์ต้องพูดสิคะ อันนี้คือแขกรับเชิญของเราค่ะกับแกล้มของเรานั่นเองค่ะ
คืออะไรวะเนี่ยกองซ้อนกองมีสองรายการซ้อนสองรายการอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือนเจ้าของบ้านเลยเนาะเออ
ใช่พี่ก็ห่มเนี่ยแล้วพยายามหากลิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยซักบ้างไหมเนี่ย เรากะว่าเออศิลปินสวยๆน่ารักน่ารักกว่านี้เราก็ต้องมาดม
พี่สิ
โอ้โหนี่กลิ่นอีคูก้าอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย <laughs> มีแต่กลิ่นคูก้า พี่อะจำเบียร์ได้จาก The Voice ใช่ไหมจากที่เมื่อกี้เราคุยกันอะ
อืม
Back to December ตอนนั้นพี่ยังจำเบียร์ไม่ได้เลย
Front of you saying I'm sorry for a dead night. And I go back to December on the time.
พี่ไปจำเบียร์ตอนไหนได้รู้ไหม
ค่ะ ตอนไหนคะ
ตอนรอบ Battle ที่เบียร์ร้องเพลง
เธอ
เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล
อันนั้นคือจำได้คือจากที่แบบเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เสียงแบบใสขนาดนี้วะก็เลยเป็น part ที่พี่แบบจำเบียร์ได้จริงๆแล้วไปจำเบียร์ได้อีกทีตอนไหนรู้ไหมถ่ายหนังสือมามั้ง
อ๋อถ่ายชุดว่ายน้ำเซ็กซี่
นั่นคือแบบใครวะเนี่ย แล้วคือ
คนละลุคเลย
เหมือน The Voice มาใครวะแบบคือ
มีความฝันอันนึงคือแบบอยากถ่ายชุดบิกินี่ขึ้นปก magazine อะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงเหรอ หนูดังจากการเป็นเน็ตไอดอลไม่ใช่เหรอ
อ่าคือจริงๆก่อนจะไป The Voice เนี่ยก็เหมือนแนวแนวเน็ตไอดอลมาก่อนสมัยก่อนเขาจะชอบไอดอลที่เรียนเก่งหน้าตาน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างงี้
อืม พูดหยาบไหมถามจริง
พูดกับเพื่อนพูดยิ่งตอนเล่นเกมนี่คือแบบหู
เอออยากรู้ในลองหันมานี่ลองพูดกับเพื่อนที่สมมติแบบเบียร์เข้าไปดิเบียร์
ยี่มึงไม่ทำวะแทงดิเออมึงเล่นกากสัตว์สัตว์สัตว์เลยเฮียเออมึงทำเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงพอแล้วมึงอะพอได้แล้วตอน ตอนนี้มึงพอได้แล้วบอกว่าตอนนี้โสดมาประมาณกี่เดือนแล้ว
จะหกเดือนละจะครึ่งปีละ
เพราะเข็ดกับความรักหรือว่ายังไม่ถึงเวลาหรือเพราะอะไร
ยังไม่เจอคนที่มันใช่อ่ะ
เพิ่งอายุยี่สิบหกจะรีบใช่ไปไหนเราก็ต้อง
อ้าวพี่ตอนนั้นพี่
ช้อปปิ้งไปก่อน
พี่แต่งงานตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
พี่แต่งตอนสามสิบห้าหนูจะแต่งตอนไหน
ก็ถ้าเจอ
ถ้าหนูอยากพี่แต่งกับหนูได้วันนี้เลย
เดี๋ยวพี่พี่แต่งแล้วไหม
<laughs> คิดไหมว่าตัวเองจะแต่งงานตอนไหน
ไม่เพราะว่ารู้สึกว่าเออมันต้องมีคนคนนั้นต้องมีคนให้แต่งด้วยก่อนปะวะแล้วเราค่อยคิดใช่ไหมเออหนูว่าเรื่องแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเจอแล้วคลิกค่อยแต่งก็ได้หนูก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นจริงๆแค่ไปซื้อชุดมาถ่ายรูปเอาก็ได้มั้ง <laughs> ไม่บ้าชุดแต่งงานพี่แม่
เออเออ อืมอืม อืม เราเป็นต้องไปช่วยน้ำไหม <laughs> ก็เห็นชอบจังเลย
ชอบเพราะว่าเบียร์แบบไปทะเลบ่อย
เวลาเบียร์ไปพี่ก็ชอบพี่กดไลค์ตลอดเลยจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
แต่เบียร์ไม่รู้พี่ดูรูปพี่ก็จะกดไลค์เงี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
กดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไอ้ที่บอกว่าเป็นสไตล์ชอบแต่งชุดว่ายน้ำอะไรอยู่แล้ว
คือเบียร์เป็นคือสมมติว่าถ้าเบียร์มองผู้หญิงนะเบียร์ก็จะชอบมองผู้หญิงเซ็กซี่เบียร์ชอบมองผู้หญิงแบบแซบแซบน่ารักแต่เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเบียร์จะเป็นผู้หญิงแบบอะไรคะอะไรหรอ
อืม อืม
แต่มันมันจะยังมันจะยังมีความ
เคยรำคาญเสียงตัวเองบ้างไหม
มีบ้างเออมีบ้างมันแล้วแต่ว่าเราอยู่กับใครถ้าเราอยู่กับผู้ชายที่เราชอบก็จะแบบว่า
<laughs> คือแต่ มีเสียงสองไหม
เธอคิดถึงจังเลยเงี้ยอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติพี่เป็นแฟนหนูแล้วหนู feel นี้นะพี่ก็ต้องแบบนี่ไปแอบเติมที่ไหนมาลูก
คุยเรื่องงานก็จะจริงจังห้าวๆหน่อย
จะเป็นเสียงอย่างนี้
แต่เป็นเออจะเป็นแบบนี้
ถ้าจะไปกินข้าวกับแฟนปั๊บ
ที่รักไปกินข้าวกัน
อืมทำงาน
หิวแล้วอ่ะ
ทำงาน
ทำงานก็เอ้ยเขาว่าเธอควรจะทำแบบนี้นะเว้ยถ้าเกิดว่าเธอไม่ทำแบบนี้เธอจะแบบเฟลเออเนี่ยเออจะเป็นอย่างนี้
อืม แล้วถ้าเวลาทะเลาะ
ทะเลาะก็ว้าย ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ใช่ละถ้าอย่างนี้นะถ้าทะเลาะอย่างเงี้ยพี่ยอมให้ทะเลาะทุกวันเลย
เวลาหนูโมโหคือจะแบบเฮ้ย
เงียบไหม
ไม่เงียบเป็นคนแสดงออกค่ะ
ผู้ชายที่มาจะต้องแบบทรีตเราแบบต้องเปย์ไหมต้องเพราะดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว
ไม่ เราดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว
แล้วเราเปย์เขาไหม
ถ้าอยากซื้ออะไรให้ก็ซื้อคือต้องต้องตกลงกันก่อนว่าเออการจะซื้ออะไรให้อ่ะมันคือการแบบว่าซื้อให้เพราะอยากให้นะไม่ใช่ว่าซื้อให้เพราะคาดหวังว่าซื้อให้ฉันต้องฟังอะไรเธออะนึกออกปะมันจะมีผู้ชายแบบที่คิดอะไรแบบนั้นอยู่ไม่ใช่ความรักมันไม่ได้หมายความว่าต้องมาซื้ออะไรให้กันความรักคือการแบบเข้าใจกันต่างหากอะไรเงี้ยส่วนเรื่องซื้ออะไรให้กันมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าอยากทำให้ประทับใจวันพิเศษหรือเป็นรางวัลให้กันว่าแบบอุ้ยเธอแบบดีกับเรามาตลอดแล้วเราอยากซื้ออยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าไม่ใช่การมาซื้ออะไรให้เพื่อให้เราอะไป
อืม อืมอืมอืม อืม
treat เขาดีขึ้น
อื
ไม่ใช่
ผู้ชายคนนี้คือจะไม่โอเคเลยถ้าเข้ามาในชีวิตเรา
เอาแต่ได้เอาแต่คิดว่าเราต้องดีกับเขาตลอดมาคาดหวังว่าเราจะไม่มีวันที่งี่เง่าเลยไม่มีวันที่เฟลเลยไม่มีวันที่แบบเอออ่อนแรงหรือแบบเอออะไรอย่างเงี้ยผู้ชายแบบนั้นไม่ไม่โอเค
อืมอืม อืม คือเห็นแก่ตัวเอาแต่ตัวเองอยากให้คนอื่นเปลี่ยนแต่ตัวเองฉันไม่เปลี่ยนอืม
ใช่ เออเอาแต่ตัวเองใช่แต่ตัว ตัวเองไม่เปลี่ยนอย่างเงี้ยเอออยากเปลี่ยนแต่คนอื่นแล้วก็แบบเข้ามาแบบเปลี่ยนตัวตนเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม อืม นี่กำลังพูดถึงใครอยู่ปะเนี่ย
ไม่ไม่ เจอมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เจ้าชู้อะไรอย่างงี้ไม่ไม่เป็นไรเหรอ
เจ้าชู้ก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนั้นเรื่องใหญ่
อ๋อเจ้าชู้ แล้วคนเข้ามาเยอะไหม
เยอะ
แล้วเราทำไงอ่ะ
ถ้าใครเขายอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้แล้วอยู่กับเรานานที่สุดก็คงเป็นคนนั้น
มีตอนนี้มีใครแบบพอที่จะเข้าวินบ้างไหม
ตอนนี้ยังไม่มีเอาจริงป่ะผู้ชายส่วนใหญ่อะที่มาเจอเบียร์ตกหลุมรักเบียร์เร็วมากแล้วพอเขาตกหลุมรักเบียร์เร็วอะความรู้สึกเริ่มไม่เท่ากันละ
มันจะ เขาก็รู้สึกเยอะกว่าที่เรารู้สึก
เขารู้สึกเยอะกว่าละเออ
อ่า
สุดท้ายแล้วพอเขารู้สึกมากกว่าเขาจะนอยที่เราอะแค่นี้เออคือเบียร์จะเป็นแนวแนวแบบว่าไม่ไม่เห่อแต่แรกเบียร์จะเป็นคนที่แบบว่าชอบรู้จักเขาไปเรื่อยๆได้เห็นด้านนู้นด้านนี้ของเขาไปเรื่อยๆแล้วเราค่อยๆตกหลุมรักในแต่ละด้านของเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม อืมอืมอืม อืม เร็วสุดแค่ไหนอย่าบอกนะว่าวันแรก
วันสองวันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยบ้าแล้วมึงเอาอะไรมารักวะ
ก็บางทีเขารู้สึกว่าแบบเขาอยากคบเราเลยอ่ะ
แล้วเบียร์จะพูดว่าไงวะ
เขาก็บอกว่าแบบเรามาเป็นแฟนกันเถอะเราอยากเป็นแฟนเธอเราอยากดูแลเธอ
อ่ะแล้วเบียร์พูดว่า
นี่ก็แบบคือหนูก็จะแบบว่าเออเราชอบนะที่เธอเป็นคนพูดตรงๆแต่ว่าเราอ่ะ
อืม
เรายังไม่พร้อมเพราะว่าเราอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหายใจอะไร
เราก็ตกใจเหมือนกันเข้าใจปะ
อึดอัด อึดอัดไหมเนี่ยแบบถ้าผู้ชายมาบอกรักตลอดเวลามันต้องคอยปฏิเสธคนอย่างนี้มันอึดอัดไหมวะเนี่ย
ไม่ได้อึดอัดนะรู้สึกว่าเบียร์รู้สึกว่าใครอยากพูดอะไรก็พูดเออรักเราก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จะอึดอัดถ้าบังคับให้เราพูดเพราะเบียร์จะไม่พูดถ้าเบียร์ยังรู้สึกไม่ถึง
เออเออ อืม
เข้าใจปะเออ
เออก็ดีเนาะเขานี่เขาเป็นคนแบบสุจริตกับความรู้สึกตัวเองเหมือนกันเนาะ
เออ
พาเที่ยวบ้านหน่อย
ได้โอเคเดี๋ยวไปดูบ้านกันเนาะ
พาเที่ยวบ้านหน่อย
บ้านที่ไม่ค่อยจะมีอะไรคือ
ทำกับข้าวไหมเนี่ยเบียร์ทำกับข้าวเป็นไหม
เป็นค่ะเบียร์ชอบทำกับข้าว
เวอร์จริงเหรอ
จริง
พี่นี่ชอบทำกับข้าวมากทำกับพี่มี่พี่มี่นี่คือบ้าไปแล้วพี่ว่ามันเป็นกิจกรรมในบ้านที่เราสนุกที่สุด
อาหาร สนุกจริงมันสนุก
เพราะมันไม่มี
<laughs> แต่ว่าอันนี้คือของหมานี่คือสิ่งที่คูก้ากินนะคะ
กินบาฟด้วยเหรอ
กินบาบใช
โอ้ยน้ำแข็งเยอะขนาดนี้ก็เป็นคนกินแหละกินน้ำเย็นแหละน้ำ
่ บางที น้ำเย็นค่ะ
น้ำแข็งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือเวลาเพื่อนมาเพื่อนชอบซื้อมาให้โอเคป้าเออ
แต่น้ำแข็งนี้พี่ไม่กินนะเพราะพี่ต้องเป็นน้ำแข็งก้อนเล็ก
หรอเออ นี่
ผมมีให้ด้วย
จริงๆจริงๆหนูอ่ะจะชอบแบบนี้
กินน้ำเปล่ามั้ง
น้ำเปล่าค่ะ
เลมอนโซดานี่ก็นะ
ก็น้ำอัดลมธรรมดาป่ะอ่า
นี่แอบอ้าวเก็บไม่หมดจ้าเก็บไม่หมดจ้า
ก็มีบ้างมันเรื่องปกติ
ศิลปินน่ะเนาะ
เออมันมีบ้างเข้าเลย อันนี้ก็ ยังไม่ได้ทำอะไรมาก
อุ้ยสีชมพูน่ารักว่ะ
อืมมีเนี่ยมีคีย์บอร์ดชมพู เอ๊อยากลอง cast เกมไหมคะพี่ซี
ไม่เอาอ่ะพี่อ่ะทำรายการแบกพี่หน่อยแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะมันเหมือนมันเรา
อ่ะ เหนื่อยใช่ไหม
entertain เขาอ่ะแล้วมันไม่แล้วพี่เล่นเกมอ่ะพี่แบบชอบแบบ
เออพี่ชอบโฟกัสกับเกม
ชอบหนุกหนุกอ่ะชอบหนุกกันเล่นกันแต่ว่าแม่ง
ชอบหนุกๆแบบ เล่นกันกับเพื่อน
entertain นั้นโคตรเหนื่อยแล้วเล่น พับจี อ่ะโคตรเหนื่อยเลยเหนื่อยมาก
เออแล้วมันต้อง entertain ไปด้วยมันต้องโฟกัสสองสิ่งเกมก็ต้องเล่น
อืม
entertain ก็ต้องเหนื่อยนะ
แต่หนูชอบใช่ไหม
ชอบแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันเอาดีๆ
อันนี้หูฟังหรือพระเครื่องเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
ลอกหมดแล้วเนี่ยมันเก่ามากเลยแหละถ้าพี่ซื้อของพี่จะซื้อสีชมพูมาฝาก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่ปฏิเสธใดๆ
ไม่ปฏิเสธค่ะค่ะสวัสดีค่ะ Bizcuitbeer นะคะเดี๋ยววันนี้บีจะมาเล่นเกมให้ดูนะคะค่ะนี่ก็ตอนนี้เฮ้ยทุกคนดูนี่ดิเออแบบโอ้ยน่ากลัวเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะนี่คือ
คือตอนนี้เกมมันไม่น่ากลัวพี่ว่าหนูน่ากลัวจริงๆโอ้โหนี่หนูหนูขายเสื้อผ้าเหรอ
ก็ไว้ เปล่าค่ะมันคือเสื้อผ้าหนูตอนนี้ก็แบบแขวนแขวนไปก่อน
พี่เข้ามาได้ปะ ไม่นี่พี่ว่าเรียบร้อยมากแล้วนะเบียร์เลยอ่ะ
คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าต้องให้เครดิตแม่บ้านหนูเพราะตอนแรกมันกองอยู่กับพื้นค่ะตอนนี้แม่บ้านหนูทำไว้เออต้องให้เครดิตแม่บ้านหนู
อ๋อ อ๋อพี่กำลังจะชมหนูแล้วว่าหนูเป็นคนเรียบร้อยมากแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่
พี่ซีค่ะคือหนูก็ทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องมีคนช่วยเนาะแหม
จ้ะก็นี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ
ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะหนูทำมีโปรเจคเตอร์แต่ว่าอนาคตคิดว่าจริงๆอ่ะอยากแบบมีเปียโน หรืออะไรตรงเนี้ยเอ้ยจริงๆอุ้ย ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรดีอ่ะไม่รู้เดี๋ยวคิดก่อน
ตอนนี้ไม่มีใครรู้คนที่รู้คือหนูคนเดียวเนี่ย มึงคุยอยู่คนเดียวอ่ะไปโอเค กูกล้ามานี้ดิ กูกล้า
ก็
กูกล้าไม่ฟังเลยก็ตบเลย
คุก้ามานี่
อุ้ยแม่เรียกปุ๊บมาเลยอะ
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้แอบได้ยินแต่ว่าเราทำเป็นไม่ได้ยินนะเนี่ยกูก้าเนี่ย
ดาว ดาวดาว good boy กูก้านอนที่นอน
เฮ้ย
good boy
เฮ้ย เฮ้ยเก่งอ่ะกูก้าไหนขึ้นมาดิขอมือหน่อย
สั่งได้
กูก้าขอมือหน่อย
ต้อง up ก่อน up
เฮ้ยกูก้าขอมือขอมือครับ กูก้าขอมือไปไปไหนก็ไปไปไปตอนเด็กๆคือเป็นสายดนตรีอยู่แล้ว
ทำ ใช่ค่ะเป็นนักร้องของโรงเรียน
เออ ป๊อปไหมป๊อปไหมตอนนั้น
ก็ใช้ได้ <laughs> ค่ะ
เออ เออต้องมีมาบ้างอ่ะเวลาแบบว่ามีคนมาจีบเยอะส่วนใหญ่เวลาเขาจะมาแบบ feel ไหน
เขาจะชอบแบบส่งกระดาษอะไรกันนะตอนเด็กๆก็เขียนว่าแอบชอบนะส่งมาให้อะไรเงี้ย
เออ เออ จำได้ไหมแล้วเรามีชอบเขาบ้างไหม
มี
เออจำได้ไหมผู้คนคนนั้นเขาชื่ออะไรเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นเดียวกัน
มีมาแอลตั้งแต่แบบป
มหนึ่งเลย
ปหกอ่ะเป็นรุ่นพี่มหนึ่งมสองอะไรเงี้ยมาแอลเออ
ฮะ เออปหกแล้วเราก็คงไม่คิดอะไรแล้วมั้งตอนนั้น
ก็คิด ก็เขินอ่ะ
<laughs> จำชื่อเขาได้ไหม
จำได้หมดอ่ะ
เออเออนะเออเออเออจำชื่ออะไร
<laughs> แต่ไม่เอาไม่อยากเขิน
เขินอะไรป่านนี้เขามีลูกมีเมียไปหมดแล้วมั้ง
เออเออเออก็ว่ากันแหละ
<laughs> เออ
พี่ปาล์มอะไรเงี้ย
พี่ปาล์มอุ้ยทำไมทำไม
ตอนนั้นคนเนี้ยเขาแบบว่าชอบเขียนเนื้อเพลง Body Slam มาให้อ่ะยาพิษ
เขียนเพลงจีบยาพิษเนี่ยนะ
ตอนนั้นเราก็เด็กเนาะเราก็อ่านแล้วก็อืม
ชอบ
ก็ชอบเออ
มีเพลงรักเยอะแยะไม่เอาเอาเพลงยาพิษแล้วชอบเขาแล้วแล้วเราคุยแล้วคุยกันไหมคุยกันไหม
ยาพิษใช่ใช่ คุยคุยก็แบบว่าเดินคุยกันในโรงเรียนเนี่ยแหละ
ไอ้นั้นมันเด็กๆอ่ะมันเด็กเอาเริ่มที่มันมีแบบเพิ่มขนาดความเข้มข้นของสีชมพูเข้ามาหน่อยสิ
มีคนนี้ชื่อไมค์คนนี้เป็นนักดนตรีเป็นมือกีตาร์
เฮ้ย
แล้วเขาก็จะแบบขาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดู bad boy เออ
เขาชอบคนเลวเขาชอบดู bad bad เหรอ
แต่จริงๆเขาก็ bad ด้วย
เออเดี๋ยวพี่พาไปแดนสามแดนสี่มีเยอะเลย
เออ ว้าว เป็นไง
ว้าวว้าวคืออะไรรู้ไหมเนี่ยแดนสามแดนสี่คืออะไร
ไม่รู้อะยังไงอะ
ในคุกไง
เฮ้ยใจเย็น
ผู้ชายในสเปคเนี่ยคือมันต้องเป็น feel ไหนอะสไตล์ถ้าเป็นของน้องเบียร์เนี่ย
สำหรับเบียร์ตอนนี้คือคนที่ทัศนคติดีค่ะที่ที่ดีอะ
พระไงพระ พระก็คิดดีอะไรเยอะนะก็สอน
ไม่ได้ใช่พระ
สรุปว่าชอบผู้ชายแบบจะต้องมีทัศนคติที่ดีเกาหลีไหมขาวไหมสูงไหม
มา แต่ เรื่องรูปลักษณ์ไม่ค่อยมีเป็นชัดเออไม่มีสเปคเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาเท่าไหร่
สเปค ไม่ ไม่ต้องเข้มไม่ต้องไทยไม่ต้องเกาหลีไม่ต้องจีน
เออไม่ต้องอะไรอะก็คือขอให้รวมๆออกมาแล้วดูดีเออถ้าสนใจในเรื่องดนตรีเหมือนกันร้องเพลงเหมือนกันจะชอบมากเป็นพิเศษ
เออ
ใช่
ที่นี่คือเป็น คนแรกไหมที่ได้มา
ไม่
ถ่ายรายการ
อ๋อถ่ายรายการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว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 แป๊บนึง เมื่อกี้เหมือนตะกุกตะกักนิดนึงว่าพี่เป็นคนแรกไหมที่ได้มาอ๋อก็ก็ไม่แล้วก็มองพื้นนิดนึงแสดงว่าคือมาหลายคนแล้วเหรออย่างเงี้ยหรอ
เพื่อนไงปะโท
ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรก็ถามธรรมดาพี่ถามเฉย
เพื่อนมา พี่อะเป็นคนแรกที่แบบว่าเออมาถ่ายรายการอะไรอย่างนี้มีมีวงบุฟเฟ่เอ๊ะมี
ๆวงบุฟเฟ่ก็
แฟบแฟบ
แฟบอ๋อไอบอล
มี มีมีพี่บอลที่กับที่แวะมาถ่ายโปรโมทเพลงแป๊บเดียว
ทำไมสนิทกับไอบอลเหรอไปสนิทกับมันทำไม
รู้จักกันมานานละ
คนสองคนนี้ดีนะครับแต่ตัวเนี้ย ก็อย่าไปรู้จักอะไรกับมันมากครับ
อ๋อโอเค
ไอตัวนี้ตัวนี้
ไม่น่าคบเหรอ
ใช่หมายถึงมันใช่ไหม
หมายถึงพี่อะ Oh yeah ฉันมา ถ่ายรายการกับพี่ซีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แล้วเห็นไหมได้แล้วแค่นี้ก็ได้แล้วเห็นปะเราได้เพลงรายการแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
แป๊บเดียวก็ได้แล้วนี่ไง
แต่นี้คือเปียโนหนูก็เล่นได้
อ่าเล่นได้ค่ะ ต้องโชว์ด้วยเหรอโอ้ยขี้เกียจลุกโอ้
ก็อยากเห็นน่ะ ลุกมาหน่อยสิ
อ่ะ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 
เออเท่ๆหน่อย เหมือนจะนึกไม่ออกปะ
ลืมแล้ว
เหมือนจะนึกไม่ออก
ลืมเออแบบ
เทแล้วเทแล้ว
ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้เล่นนานแล้ว
เทแล้วเทแล้วแต่ว่าล่าสุดนี้คือมีเพลงเป็นของตัวเองจริงๆจังๆแล้วก่อนหน้านี้เคยมีเพลงของตัวเองไหม เฮีย
อุ้ย พี่ซีด่าหนูทำไมอ่ะ
พี่ขอโทษ
แล้วกีตาร์หนูพี่ซี
พี่ซื้อให้ใหม่เลยจริงๆถ้ามันเกิน
หุย เนี่ย ใช่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เวอร์ ใจหายหมดเลยไอ้นี่
พี่ซีแม่งโหดมาก
ว่า ละครเนี่ยถ้ามีโอกาสเล่นไหม
เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะต้องไปเล่นค่ะเออ
สรุปแล้วรู้แล้วเหรอ
รู้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องไปเล่นเออต้องไปเล่นแล้ว
เออเป็นช่องสามด้วยตื่นเต้นไหมสมมติถ้าเป็นเล่นละคร
จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นเพราะว่ามันมีความ period หน่อยๆคือคำศัพท์มันจะไม่เหมือนเดิมเว้ยมันจะเป็นเอ็งค่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม พี่ก็ไม่ค่อยชอบทางพีเรียดเท่าไหร่แต่แต่ว่าเล่นได้
มันมันไม่เข้าปากเนาะเออ
ใช่แต่แต่พูดได้เคยพูดเป็นที่เล่นเป็นท่านขุนเป็นอะไรอย่างนี้เลย
เออเออเออ
เป็นเอ้ยเขาเรียกท่านขุนปะวะคุณหลวงท่านขุนเหี้ยอะไร
ท่านขุนมูลนาย
ก็จะมีภาษาแบบแปลกๆหน่อยเป็นทุกอย่างเป็นทั้งเน็ตไอดอลมาแล้วเป็นนางแบบเป็นศิลปินเป็นนักร้องจนล่าสุดนี้มีค่ายยัง
ไป ศิลปิ นนักร้อง มีแล้วค่ะ
เป็นค่ายชื่อว่า
ว ที เอช ค่ะ
ศิลปินเยอะเลยในค่ายนี้
ก็มีมีหลายคนทยอยออกออกมากันก็ฝากไปติดตามได้นะคะ
ทำซิงเกิลเองด้วย
ใช่เขียนเนื้อเองค่ะใช่
เอาเอาไปไหนล่ะ
เอ้าไม่ทำ
ก็สักหน่อยสิ
อ๋อจำจำคอร์ดไอเพลงนี้มันจำคอร์ดไม่ได้อะเพราะว่าเพลงนี้มันมันไม่ได้เริ่มมาจากกีตาร์มันเริ่มมาจากในหัวเลยเธอจะรู้บ้างไหมว่ามีใครแอบมองก็เนี่ยคิดอย่างเงี้ยมองเธอยิ้มทีไรหัวใจก็สั่นไหว เธอเป็นเพื่อนสนิทแต่ว่าคิดไม่ได้ว่าเราเหมาะกันไม่อยากได้ someone but it's only you เนี่ยก็คิดอย่างเงี้ยในหัวเลย
เฮ้ยเท่อะแต่เพลงมันน่าจะต้องมีแบบว่าเหมือนโยกโยกเต้นเต้นหน่อยไหม
เออ ใช่ก็จะเป็นแบบเต้นใช่เป็นเพลงเต้น
เต้นปะ เต้นขนาดไหนเนี่ยเต้นแบบโยกโยกเบาๆหรือว่าเต้นยังไง
สนุกเลยอะเต้นได้เต็มที่
เบียร์เป็นคนเต้นไหม
เป็นคนเต้นชอบเต้นค่ะมันเริ่มจากการที่เราอะชอบชอบโยกชอบแบบให้ร่างกายมันไหลไปกับเสียงเพลง
อ่าเหมือนกันพี่ก็ชอบโยกเหมือนกัน
อืมค่ะค่ะโอเคค่ะรู้แล้วค่ะ
สมมติถ้ามีผู้ชายแบบไปเที่ยวแล้วมีผู้ชายแบบมาเต้นกับเรา เบียร์
อันนี้กลับบ้านดีกว่า
แบบเนี้ยว่าว่า step มีผลไหมสมมติถ้าผู้ชายมัน
ก็จะหัวเราะใส่อันเนี้ย
เอาแต่ก็อ่ะเขาเขาเสลอไงเข้ามาแบบน่ารักน่ารักไงแต่ถ้ามาแบบเก๊กเก๊กเท่ๆแบบ
เออ เออเออ หนูก็จะแบบมาอ่า
อ๋อถ้าอย่างนี้ได้แต่ถ้าแบบว่าเต้นขำๆนี่ก็คือ
ได้ ในคำๆก็หัวเราะเออก็จะแบบอ่ะอ่ะเอ๊ะ
เออ แต่ไปด้วยไหมนี่ตบมือเนี่ยเหมือนเชียร์หลินหุ้ยยังไงก็ไม่รู้จะบ้า ฝากเพลงหน่อยดีกว่าฝากเพลง
ค่ะก็ฝากเพลงจาดาดาด้วยนะคะชื่อเพลงว่าจาดาดา
หัวใจมันร้องว่า
อ่ะติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากเลยพี่รู้สึกว่าดีใจนะที่เราไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำเลยนะเบียร์นะ
แล้วหนูก็ดีใจวันนี้ได้เจอเห็นแต่ในทีวีเนาะเออ
เออแต่ เห็นแต่ในทีวีเนาะแล้วแล้วมันเป็นไงพอเจอตัวจริงแล้วมันเป็นไง
ก็ดีกว่าในทีวีอีกนี
เนี่ยเราเนี่ยชอบปลอบใจคนเก่งนะเนี่ยมีดาราในดวงใจจริงๆไหมเอาจริงๆอย่าอย่าเวอร์ดิไม่ใช่ว่าต่อหน้าพี่หรือเปล่าแล้วมาบอกว่าชอบพี่ซีแต่จริงๆแล้วคือชอบคนอื่นเปล่า
่ ไม่หนูพูดจริง หนูหนู อ๋อ
นี่กวนตีนเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> พี่ชอบว่ะเออแบบดาราที่ชอบมาด่าเราว่ากวนตีน
อืม
เยี่ยม <laughs> ก็มีพี่ซีมีอีกไหมอืมพี่มีก็ชอบค่ะตอนนั้นชอบมากเลยอ่ะ
อืมที่ชอบจริงๆคือใคร พี่มี่เหรอ พี่ชวนหนูไปรายการเอมิกาเข้าครัวได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ เฮ้ยพี่มี่
ยังก็ยังไม่รับ วันนี้ทำอะไรอยู่ลูก
ซื้อของอยู่ค่ะ
พอดีมันมีเด็กคนหนึ่งที่มันไม่รู้มันชื่นชอบอะไรเวอร์เวอร์หน่อยเขาอยากคุยกับ you มากเลย
โอ้ยพี่มี่สวัสดีค่ะ พี่มี่คะแบบว่าหนูติดตามละครที่พี่เล่นกับพี่ซีพี่น่ารักมากเลยค่ะ พี่มี่น่ารักจังเลยค่ะ
น้องก็ทำกับข้าวด้วยนะชวนไปอเมริกาเข้าครัวดิมันนี้
ไปสิไป
เอ้ยหนูชอบหนูชอบทำกับข้าวใช่
ไปสิ
หนูจะตัวลอยไหมอะถ้าเกิดว่าพี่มี่ทำกับข้าวให้หนูกินน่ะหนูต้องตัวลอยแน่เลยอะ
นี่เวอร์มากเลยอ่ะ
เขินว่ะพอพอแล้วพอ
เคมัน
เขิน
ต้องทำความเข้าใจน้องหน่อยน้องดูดกัญชาเยอะ
เฮ้ยไม่ใช่ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ใครเป็นคนคิดเวลาถ่ายรูปเวลาแบบก็ทำเองสไตล์เรา
ก็ทำเอง ทำเองใช่
อ๋อต้องเป็น inner เรา
inner
ห้าสี่สามสองห้ารูป อืมนี่ทำได้ทุกอย่าง
เออ
โอเคน่ารักมากเลยขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
งั้นโอเคเดี๋ยววันนี้ไปฟีดกันครับทุกคนครับทะเลสีดำครับ
เอ๊
เดี๋ยวไม่เอ๊ะหรอไม่เอ๊ะหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ ขอบคุณที่รักกันทะเลสีดำมาของเบียร์ช่องเบียร์ทะเลสีดำมาช่องเบียร์ดีมาก
เหมือนสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่เลยโอเคไปฟีดครับ
<laughs>
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
Let's go! ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ
ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมด ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร Yeah.
เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอจะขอทำให้ดีที่สุด
Hey, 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 oh.
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่
Yeah, จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร รักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุดอีกรอบ
ขอบคุณในความรัก
Yeah.
ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และ
ขอเธอไม่ดี ที่สุด ได้
ฝากไปติดตามช่อง Bizcuit Beer ด้วยนะคะ
หลงหลงเออ
แล้วก็ตอนนี้เบียร์ก็มีผลงานเร็วๆนี้เบียร์จะออกเพลงใหม่นะคะ ชื่อว่าเพลงจาดาดานะคะ ก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะ นี่ซบเซเจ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 นะเจเจเจนะดาดาอ่าอย่าลืมอย่าลืมไปดูนะ ถ้าเกิดว่าอยากเห็น เอ็ม วี สวยๆ อยากรู้ว่าเต้นเป็นยังไงร้องเป็นยังไงก็อย่าลืมไปตามกันนะคะ มาเจอพี่ซีครั้งแรกก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ จริงๆอะติดตามพี่ซีมาแบบนานมากแล้วตั้งแต่แบบเด็กๆดูอยู่หน้าทีวีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็แบบเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะเบื่อคำว่าติดตามตั้งแต่เด็ก
กูเริ่มเบื่อคำนี้มากเลยเนี่ย เออ
ๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าพี่ซีอะวันเวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็คือเนี่ยเหมือนโดนสตาร์ฟ
เออ พอแล้วพอแล้ว
เหมือนโดนสตาร์ฟไว้อย่างนั้นอะ
พอแล้ว
ยังแบบดูดีเหมือนเดิมเลย เอออุ้ยเผลอๆดูดีดูดีกว่าเดิมด้วยนะ
แล้ว แล้วถ้าคัดเนี่ยจะพูดว่าไง
ถ้าคัดก็จะบอกว่า เออ อันนั้นการแสดงนะเออ
ไปไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไปไป
เฮ้ย
อี พีนี้
ล้อเล่นพี่
ขายของให้หน่อย อี พี นี้ของ Sing with Me เจออะไรบ้างกับ Beer The Voice เนี่ย
อี พี นี้ก็จะได้เจอความลับเรื่องผู้ชายอ่ะ เรื่องผู้ชายเยอะมาก พี่ซีถามเรื่องผู้ชายเยอะมากค่ะ ก็ไปดูกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย